ควรจะได้มีการอบรมสั่งสอนกันตั้งแต่เล็กเป็นต้นไปโดยอาศัยประเพณีของเราเนี่ยว่าวิธีที่เราจะทำบุญนั้นเราควรจะทำอย่างไรอย่างเราจะฝึกเด็กให้ใส่บาตรเนี่ยเช่นใส่บาตรพระตอนเช้าๆเนี่ยเราก็ควรจะแนะนำเด็กว่าขณะที่ใส่บาตรเนี่ยควรจะตั้งใจอย่างไรเอาจากง่ายๆก่อนไปหายากให้รู้จักตั้งใจเสียก่อนว่าบุญที่เราทำสำเร็จแล้วเนี่ยเราหวังอะไรบ้างเราต้องการอะไรบ้างที่เป็นจุดมุ่งหมายของชีวิตสอนให้แกรู้จักตั้งใจแล้วก็รู้จักทำตั้งแต่ต้นเพราะว่าการทำบุญเนี่ยมันเนื่องด้วยใจการกระทำทางกายนั้นไม่ใช่จะสำเร็จเป็นบุญได้ทั้งหมดเช่นอย่างการหยิบของส่งให้พระเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าหยิบให้ส่งให้แล้วก็จะเป็นบุญถ้าให้แล้วใจยังเสียดายอยู่ไม่เป็นบุญให้อะแต่ว่าแหมเสียดายจังเลยนี่ไม่เป็นบุญใจคิดเสียดายคำว่าให้นั้นก็คือจะต้องเต็มใจให้ให้โดยปีติปราโมทย์ว่าแหมเนี่ยเราเต็มใจให้เราเต็มใจบริจาคจึงจะเป็นบุญหรือแม้แต่อย่างสมมติมีใครมาแจกฎีกาเนี่ยรำคาญก็ใส่ใส่สิบาทหรือสลึงหนึ่งก็แล้วแต่ปิดซองส่งไปแล้วก็บอกเอาละฉันทำบุญด้วยทั้งๆที่ใจเนี่ยรำคาญเต็มทีแล้วก็ไม่ได้เต็มใจให้เลยแม้แต่น้อยจะเป็นบุญไหมอย่างนั้นก็ไม่เป็นบุญเพราะเราให้ด้วยความไม่เต็มใจบางทีให้แล้วยังหงุดหงิดซะด้วยซ้ำไปให้ด้วยความหงุดหงิดรำคาญอย่างนี้ไม่เป็นบุญที่จะเป็นบุญนั้นก็คือผู้ให้เนี่ยต้องตั้งใจตั้งใจให้แน่วแน่ว่าสิ่งที่เราให้สิ่งที่เรากระทำนี้เรามุ่งหวังผลแล้วเราก็ตั้งใจให้เมื่อให้แล้วเนี่ยเราจะอธิษฐานอย่างไรมันก็เป็นเรื่องของเราที่เราจะตั้งจิตปรารถนาว่าเราปรารถนาอะไรถ้าเราปรารถนาความพ้นทุกข์ก็ตั้งจิตให้แน่วแน่ว่าขออานิสงส์ที่ทำนี้จงเป็นปัจจัยส่งผลให้เราได้พ้นทุกข์เร็วๆหรือให้บรรลุถึงซึ่งความพ้นทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้สิ่งที่เรากระทำลงไปนั้นก็บันดาลความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้ด้วยแรงอธิษฐานอาตมาเชื่อเหลือเกินว่าความตั้งใจแน่วแน่ในการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยไม่ให้เปลี่ยนแปลงนั้นย่อมบรรลุถึงความสำเร็จแน่นอนถ้าผู้นั้นตั้งใจจริงๆหลายๆคนที่ที่ทำงานสำเร็จถ้าไปถามดูว่าตั้งใจแน่วแน่ไว้หรือเปล่าทุกคนก็จะต้องตอบเป็นเสียงเดียวว่าตั้งใจก็คือมีอธิษฐานอยู่ในใจว่าเพื่อความสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อตั้งความปรารถนาไว้อย่างนี้แล้วก็ทำความสำเร็จก็เกิดแม้สิ่งนั้นจะยากแสนยากอย่างไรเนี่ยก็เชื่อว่าทำได้โลกียธรรมนี่ไม่ยากโลกุตตรธรรมเนี่ยยากกว่าท่านยังอธิษฐานสำเร็จได้ทำไมโลกียธรรมเราจึงตั้งใจอธิษฐานสำเร็จไม่ได้ฉะนั้นความตั้งใจที่แน่วแน่เพื่อมุ่งหมายความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งในชีวิตในการกระทำนั้นเชื่อว่าย่อมจะบันดาลความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้แม้ในปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยหลายท่านเท่าที่เราได้ศึกษามาแต่ละท่านนั้นเมื่อมีอธิษฐานแล้วก็สำเร็จตั้งใจทำอะไรตั้งใจอธิษฐานไว้เพื่อสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วเนี่ยมันสำเร็จดูมันจะไม่สำเร็จนะแต่ว่ามันสำเร็จได้โดยอาศัย อธิษฐานอธิษฐานไว้ในใจด้วยความมั่นคงพระพุทธองค์ในสมัยที่เป็นโพธิสัตว์ตั้งจิตปรารถนาสัมมาสัมโพธิญาณซึ่งการปรารถนาสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยเป็นความปรารถนาขั้นสูงสุดผู้ที่ปรารถนาความสำเร็จสัมมาสัมโพธิญาณนั้นจะต้องบำเพ็ญบารมีสิบให้ครบบารมีสิบทัศนะให้ครบบารมีแต่ละข้อแต่ละข้อนั้นก็ต้องมีทุกชั้นตั้งแต่บารมีชั้นสามัญบารมีชั้นกลางบารมีชั้นอุกฤษถึงปรมัตถบารมีแต่ละข้อเนี่ยให้ครบก็สามารถที่จะสำเร็จสัมมาสัมโพธิญาณได้แต่บารมีอันนั้นจะเต็มเปี่ยมให้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณได้นั้นผู้นั้นจะต้องใช้การเวลาในการบำเพ็ญเนี่ยนานแล้วการบำเพ็ญบารมีเพื่อสัมมาสัมโพธิญาณนี่ผู้ตั้งจิตปรารถนานั้นจะต้องจะต้องบำเพ็ญทุกๆด้านและต้องบำเพ็ญอย่างอุกฤษเช่นจะต้องบำเพ็ญขันติบารมีนี่คนนั้นจะต้องเผชิญความทุกข์อย่างหนักที่คนสามัญทนไม่ได้แต่ผู้สร้างบารมีทนได้ยึดมั่นในขันติบารมีเนี่ยซึ่งผู้นั้นจะต้องเตรียมตัวตลอดเวลาว่าถ้าจะบำเพ็ญขันติบารมีแล้วเนี่ยต้องเผชิญความทุกข์และก็ทุกชนิดที่คนสามัญเขาเขาทนกันไม่ได้และเขาไม่เคยพบกันแต่ว่าผู้ปรารถนาสัมมาสัมโพธิญาณนั้นจะต้องพบแล้วก็จะต้องอดทนอดทนให้ถึงที่สุดจึงจะเป็นขันติบารมีถ้าเราจะบำเพ็ญวิริยะบารมีผู้ที่บำเพ็ญนั้นจะต้องทำความเพียรอย่างสูงสุดไม่ใช่เพียรธรรมดาอย่างนี้เพียรอย่างสูงถ้าเพียรได้จึงจะได้สำเร็จเป็นสัมมาสัมโพธิญาณแต่ลักษณะของความอดทนลักษณะของความเพียรนั้นจะเหมือนกันทุกพระองค์ไม่ได้อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราองค์ปัจจุบันเนี่ยในสมัยที่บำเพ็ญวิริยะบารมีที่อาตมายกตัวอย่างว่าในสมัยที่เกิดเป็นพระมหาชนกนั้นจะต้องบำเพ็ญความเพียรด้วยเรือสำเภาไปแตกกลางทะเลและจะต้องใช้ความเพียรแหวกว่ายในทะเลนั้นเป็นเวลานานจำเป็นหรือไม่ที่พระโพธิสัตว์จะต้องมีเรือไปแตกกลางทะเลทุกๆองค์ก็ไม่จำเป็นแต่มันอาจจะมีความเพียรที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันว่าผู้นั้นจะต้องทำความเพียรอย่างหนักจึงจะบรรลุถึงซึ่งความสำเร็จซึ่งความเพียรนั้นไม่ใช่ความเพียรด้วยการว่ายน้ำในมหาสมุทรหรือการบำเพ็ญขันติบารมีนั้นจำเป็นหรือไม่ที่พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์จะต้องเกิดเป็นขันติวาทีดาบสเหมือนกับที่พระพุทธองค์บำเพ็ญมาถึงชนิดที่ว่าถูกข่มเหงเขาตัดมือตัดเท้าตัดหูตัดจมูกแล้วก็กระทืบจนกระทั่งตายก็ยังไม่โกรธยังถือขันติบารมีอยู่ตลอดเวลาต้องถึงขั้นนั้นหรือไม่และจะต้องเป็นอย่างนั้นด้วยหรือไม่ข้อนี้ก็ไม่จำเป็นแต่ให้มีความอดทนนั้นคล้ายคลึงกันว่าความอดทนอดกลั้นที่เราได้รับนั้นน่ะมันหนักเหลือเกินที่คนธรรมดาเนี่ยทนไม่ได้แต่ผู้ที่ปรารถนาสัมมาสัมโพธิญาณนั้นจะต้องทนได้จะต้องปฏิบัติได้จึงจะเป็นขันติบารมีท่านสร้างบารมีมาอย่างนี้แล้วก็บำเพ็ญมาอย่างนี้แล้วตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จแต่มีจำนวนไม่น้อย ที่ตั้งจิตปรารถนาสัมมาสัมโพธิญาณเหมือนกันผลสุดท้ายต้องเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเพื่อเอาสาวกโพธิญาณมีหลายท่านด้วยกันที่เป็นมหาสาวกในอดีตเคยตั้งปณิธานปรารถนาสัมมาสัมโพธิญาณมาก่อนแต่มามองเห็นแล้วว่าโอ้โหมันไกลแสนไกลอีกนานเหลือเกินกว่าบารมีจะเต็มเปี่ยมทนไม่ไหวก็เลยตั้งจิตปรารถนาสาวกบารมีเปลี่ยนอธิษฐานเปลี่ยนปณิธานที่ตั้งไว้แล้วก็บำเพ็ญความเพียรก็บรรลุมรรคผลทันทีทนไม่ไหวก็ต้องบรรลุมรรคผลเปลี่ยนใจเมื่อพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เปลี่ยนได้และก็บรรลุได้เพราะผู้ที่สั่งสมบารมีเพื่อสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยบารมีเต็มเปี่ยมแล้วทุกองค์ถ้าจะไปมรรคผลนิพพานในชาติใดชาติหนึ่งก็ย่อมไปได้ถ้าหากว่าทนไม่ไหวก็ไปนิพพานเสียก็เปลี่ยนอธิษฐานใหม่ก็สำเร็จได้มีหลายองค์ที่เปลี่ยนใจอย่างนี้เพราะเห็นว่าแม้เป็นพระพุทธเจ้านี่ยากจริงๆต้องสร้างบารมีอย่างหนักทำในสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาเขาทำกันไม่ได้ถ้าจะอดทนก็อดทนชนิดที่เขาทนกันไม่ได้แต่ว่าพระโพธิสัตว์ทนได้เพียรในที่เขาเพียรกันไม่ได้แต่โพธิสัตว์เพียรได้อย่างนี้จึงจะบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณฉะนั้นการตั้งความปรารถนาไว้สูงเนี่ยบางท่านก็สำเร็จบางท่านก็ไม่สำเร็จสาวกหลายพระองค์ทำไม่สำเร็จต้องเปลี่ยนใจใหม่เปลี่ยนเป็นสาวกญาณก็คือบรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์เป็นอรหันตสาวกคือเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเพื่อความพ้นทุกข์เพราะบางท่านนี่เบื่อหน่ายเต็มทีเพราะว่าการเวียนตายเวียนเกิดแต่ละภพแต่ละชาตินี่มันมันนานแล้วก็ชาติแล้วชาติเล่าชาติแล้วชาติเล่าก็อย่างเนี้ยเพื่อสร้างบารมีมันช้าฉะนั้นทนคอยไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนใจไปเนี่ยผู้ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่จึงนานๆอุบัติเกิดขึ้นในโลกสักพระองค์หนึ่งเดี๋ยวเราคิดดูตั้งแต่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วเนี่ย สองพันห้าร้อย กว่าปียังไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ที่ยังไม่มีนั้นเพราะว่าอายุการของพระพุทธศาสนาเนี่ยยังไม่หมดหรือเวลานี้ถ้าใครอุตริ ประกาศขึ้นมาลอยๆว่าฉันได้บรรลุโพธิญาณแล้วเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนั่นก็อวดอุตริมนุสธรรมละเพราะว่าการของพระพุทธศาสนาเนี่ยยังไม่หมดต้อง ห้าพัน ปีตามพุทธพยากรณ์หรืออาจจะเลยไปกว่านั้นถ้าหากว่าพุทธสาวกยังรักษาธรรมวินัยไว้อยู่พระพุทธกาลก็จะยืนยาวออกไปตามที่เรารักษาธรรมวินัยไว้อีกหลายพันปีแล้วโลกนี้ก็จะว่างจากพระพุทธศาสนาก็จะต้องสู่ยุคมืดยุคหนึ่งซึ่งยุคนั้นก็คือยุคที่โลกมนุษย์นี้อาจจะเป็นดินแดนแห่งมิคสัญญีก็ได้เป็นยุคมืดซึ่งก็คงจะอีกหลายพันปีในยุคที่ว่างเว้นจากจากมีพระพุทธศาสนาเนี่ยถ้าเรามองดูในลักษณะของของพุทธธรรมนายแล้ว ก็เหมือนกับว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยก็เหมือนกับสังขารทั้งหลายในโลกเหมือนกันซึ่งจะต้องมีความเสื่อมเป็นที่สุดเหมือนกันแล้วจึงจะมีพระพุทธศาสนาอุบัติขึ้นใหม่ก็คือมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ใหม่เพราะถ้าไม่เสื่อมแล้วโอกาสที่องค์ใหม่จะมาตรัสรู้นั้นก็คงจะไม่มีก็ต้องมีโอกาสที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใหม่จะต้องมาตรัสรู้ที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ก็ในภัทรกัปเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งพระองค์ก็คือยุคพระศรีอริยเมตไตรแต่จะเป็นยุคไหนนั้นก็คงจะอีกหลายพันปีแล้วก็คิดว่าถ้าใครอยากจะพบพระศรีอานก็ให้ทำบุญอธิษฐานไว้ในชาตินี้เพราะว่าถ้าตายจากนี้แล้วก็คงจะมาเกิดอีกทีหนึ่งคงจะพบเพราะว่าตายจากชาตินี้ไปแล้วเนี่ยอีกหลายพันปีนะกว่าท่านจะได้มาโลกมนุษย์เป็นพันๆปีสมมุติว่าเราไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ยก็นับได้เลยว่าหลายพันปีเพราะว่าปีหนึ่งวันหนึ่งเดือนหนึ่งบนเทวดานั้นไม่เหมือนโลกมนุษย์ระยะยาวมากนอกจากว่าเราจะตายจากมนุษย์แล้วก็เกิดเป็นมนุษย์อีกโดยไม่ไปเกิดในภูมิอื่นเราก็อาจจะได้มีเวลามามาสู่โลกมนุษย์นี้โดยรวดเร็วหรือไปเกิดภูมิอื่นเหมือนกันแต่ว่าไปชั่วประเดี๋ยวประดาวแล้วก็ตายแล้วก็มาเกิดในโลกมนุษย์นี้ใหม่เราก็อาจจะได้มาเร็วแต่ว่าถ้าเราอธิษฐานไว้ว่าตายแล้วขอให้เราได้พบพระศรีอริยเมตไตรในภพใหม่ถ้าเราได้มาปฏิสนธิในโลกมนุษย์นี้อีกคือถ้าจะเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ขอให้เกิดในในมงคลจักรวาลก็คือในโลกที่มีพระพุทธศาสนาที่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้อย่าไปพลัดไปเกิดในดาวดวงอื่นเข้าซึ่งไม่เป็นมงคลจักรวาลก็จะไม่พบพระพุทธศาสนาเพราะมีโลกมนุษย์ที่จะเกิดในโลกอื่นมีไม่ใช่มีแต่เฉพาะโลกมนุษย์นี้เท่านั้นแต่ว่าเรายังยังค้นกันไปไม่ถึงเท่านั้นว่าโลกมนุษย์ที่โลกที่มีมนุษย์เกิดในดาวดวงอื่นอีกนั้นน่ะดาวดวงไหนซึ่งก็กำลังค้นกันอยู่ทางวิทยาศาสตร์แต่ว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ยกล่าวไว้ว่ายังมีมีมนุษย์เกิดในภูมิอื่นอีกโอกาสที่เราจะได้ทำ กุศลเพื่อเพื่อที่เราจะได้เกิดมาพบพระศรีอริยเมตไตรนั้นก็คือโอกาสในปัจจุบันปัจจุบันที่ท่านทั้งหลายจะได้สั่งสมบุญไว้แล้วก็อธิษฐานให้ผ่านพ้นยุคมืดยุคมืดคือยุคที่จะต้องมาเผชิญกับกับความทารุณโหดร้ายของโลกของสังคมมนุษย์ที่เราอยู่ร่วมกันก็อย่าให้พบยุคนั้นให้พบยุคที่ที่มีแต่ความสิวิไลก็คือความเจริญ ทั้งด้านจริยธรรมทั้งด้านวัตถุธรรมทุกๆด้านเราเรียกกันว่ายุคศรีวิไลก็คือยุคพระศรีอริยเมตไตรนั่นเอง การทำบุญเพื่ออธิษฐานเป็นบารมีจะต้องตั้งใจไว้ให้มั่นคงมีความมุ่งหมายในการกระทำอย่างมั่นคงความมุ่งหมายในการกระทำอย่างมั่นคงนั้น ย่อมจะบันดาลความสำเร็จแก่ผู้ที่กระทำทั้งโลกียธรรมและโลกุตตรธรรมทั้งสองฝ่ายในทางโลกียธรรมนั้นผู้ที่มีอธิษฐานบารมีมีความตั้งใจอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมทำอะไรได้สำเร็จในโลกุตตรธรรมนั้นผู้ที่มีจุดมุ่งหมายในการบรรลุมรรคผลจะเป็นมรรคผลในลักษณะใดลักษณะหนึ่งก็ตามย่อมจะสำเร็จได้โดยอาศัยอธิษฐานด้วยเหตุนี้การทำกุศลใดๆก็ตามขอให้เราตั้งจิตให้แน่วแน่แล้วก็เชื่อว่ากุศลอันนั้นจะช่วยจะช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงและก็บรรลุถึงซึ่งความสำเร็จโดยอาศัยแรงอธิษฐานที่เราตั้งปณิธานไว้อย่างมั่นคงอธิษฐานนี่ถ้าตั้งใจไว้นานๆแล้วเนี่ยช่วยต่ออายุได้เหมือนกันมีสมภารบางองค์ท่านท่านตั้งใจว่าท่านจะสร้างโบสถ์และท่านตั้งใจไว้ว่าถ้าโบสถ์ไม่เสร็จเนี่ยท่านยังไม่ตายและท่านก็ทำโบสถ์ทำจนกระทั่งเสร็จฝังลูกนิมิตเสร็จแล้วท่านก็มรณภาพคือตายระหว่างไม่เสร็จไม่ตายพอเสร็จแล้วตายนี่ก็แสดงว่าท่านอธิษฐานไว้ต่ออายุได้ถ้าหากว่าเราตั้งใจไว้เพื่อที่จะให้เห็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้ายังยังไม่สำเร็จแล้วเนี่ยอาตมาเชื่อว่ายังไม่ตายบุญก็เหมือนกันท่านทั้งหลายที่ตั้งใจทำบุญอะไรค้างค้างไว้เนี่ยให้ตั้งใจไว้ว่าขอให้ทำบุญนี้ให้เสร็จก่อนเถอะแล้วค่อยตายและท่านยังไม่ตายท่านจะต้องทำบุญจนกว่าท่านจะสำเร็จทำสิ่งที่ท่านตั้งใจแน่วแน่ว่าท่านจะทำให้สำเร็จเนี่ยให้สำเร็จเสียก่อนแล้วจึงจะตายเพราะว่าถ้าตายแล้วก็หมดโอกาสละหมดโอกาสที่จะทำแล้วเนี่ยความตั้งใจก็ช่วยได้เหมือนกันช่วยต่ออายุช่วยต่อชีวิตให้อยู่กระทำสิ่งนั้นสิ่งนี้จนสำเร็จได้ก็มีหรือจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าตั้งใจทำจริงๆแล้วก็สำเร็จ